สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องแม่คงอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก Minecraft ในเวอร์ชัน1.21.2 อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผม <coughs> ผมก็จะมาแจกแล้วก็รีวิวด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นว่ามันเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม ผมโหลดมาจากพี่คนนี้นะครับผมไอ้นี่นะ Ratchanon นะครับผม Ratchanon ไทยแลนด์นะครับผม นี่มันมี อันนี้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าไปโหลดนะครับผมสำหรับเจ้า Minecraft ตัวนี้นะครับผมมันจะมี อะไรน่าสนใจที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวผมขอ setting อะไรให้เสร็จก่อนนะครับผม แม่เจอหมู่บ้านด้วยนะ ดีมากเลยไม่รู้เหมือนกันนะว่า อะไรมันเข้ามาใหม่กันแน่นะครับผม ขนาดผมยังไม่รู้เลย แต่ผมที่รู้ๆนะครับผมได้ไปทดลองมานะ ก็เป็นรูปภาพนะที่มาใหม่ เป็นรูปภาพตัวนี้นะ อันนี้ก็รูปใหม่ อันนี้ก็รูปใหม่อะ ก็รูป อันนี้รูปเก่าแล้วเก่าแล้ว เก่าแล้ว นี่รูปใหม่หนึ่งนะฮะ มีรูปใหม่อันนี้ด้วยอัน ไม่ใช่อันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวดูให้ มีรูปม้าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวก่อน นี่ นี่นะครับผมรูปม้า เดี๋ยวดูให้นะอันนี้ก็รูปใหม่ อันนี้รูปเก่าแล้วอันนี้ก็รูปเก่าแล้ว รูปเก่า เมื่อกี้นี้รูปใหม่รูปใหม่ก็น่าจะมีแค่นี้ อันเมื่อกี้นี่อันนี้ก็รูปใหม่ อันนี้ก็รูปใหม่ รูปใหม่เยอะจริง รูปเก่ารูปเก่ารูปเก่า เก่า เก่า ลายนอนไม่น่าจะมีรูปใหม่นะ จริงนะไม่มีรูปใหม่ รูปเดี่ยว รูปเดี่ยวก็น่าจะมีแค่ ดอกไม้ ส่วน รูปใหญ่อันนี้ก็ มีไหม ไม่น่ามีแค่สองรูปนี้ ฮะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ที่มาใหม่ ที่ผมรู้นะรูปแบบ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกันนะว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ชุดเกราะก็เหมือนเดิมนะ ส่วนแร่ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ชอบคลิป ของผมในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม